ก็เข้าเรื่องแรกของเราวันนี้เลยนะครับ ก็ รายงานตัวเลขเศรษฐกิจของไทยนะครับ ประจำเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ออกมาแล้ว ก็ต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยไม่สดใสเลยนะครับ โดยเฉพาะภาคฝั่งการผลิตฝั่งอุตสาหกรรมนะครับ ลองดูภาพนี้นะครับ ด้านซ้ายบนเนี่ยก็ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมนะครับ MPI เนี่ยหดตัวมากขึ้นนะครับ จะเห็นว่ารอบก่อนเนี่ยหดตัวสัก 3% กว่าๆ year on year ตอนนี้ก็มาเหลือสัก 4.2% year on year แล้ว ซึ่งก็น่าส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นผลจากการที่เมื่อช่วงต้นปีจนถึงกลางปีนะครับ ที่เราได้รับ front load order ในการ export ไปที่อเมริกาซะเยอะเนี่ย ตอนนี้มันก็เข้าสู่ช่วงที่ไอ้การ front load ตรงนั้นเนี่ยมันหมดไปละ ออเดอร์การผลิตการส่งออกสินค้าทั้งหลายเนี่ยมันก็ชะลอลงนะครับ ที่น่าเป็นห่วงเลยเนี่ยคือตัว CapU นะครับ Capacity Utilization เนี่ยหรืออัตราการใช้งานเครื่องจักรโรงงานทั้งหลายเนี่ยมันหดตัวต่อเนื่องเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ติดกันเป็นเดือนที่ 4 แล้ว ตอนนี้ก็มาอยู่เหลือแค่ไม่ถึง 58% นะครับ หมายความว่าตอนนี้โรงงานในไทยเนี่ยสมมุติมีอยู่ 100 เครื่องจักรนะครับ เราใช้งานกันอยู่แค่ไม่ถึง 60 เครื่องนะครับ แล้วก็มีเครื่องที่ตั้งอยู่เฉยๆเกือบครึ่งนึงเลยนะครับ 40 กว่าเครื่องเนาะ อันนี้ก็สะท้อนนะครับว่าภาคการผลิตเรายังอยู่ในขาที่ ชะลอตัวลงต่อเนื่องในช่วงท้ายปีนี้นะครับ ในขณะที่ภาคบริการเนี่ยก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่ปีก่อนๆเนี่ยมันเป็นตัวเครื่องยนต์สำคัญเศรษฐกิจไทยนะครับ มาปีนี้เนี่ยดูแล้วการท่องเที่ยวเนี่ย เผลอๆนอกจากจะไม่โตนะครับ อาจจะไม่เสมอตัวด้วยซ้ำก็คืออาจจะติดลบนะครับ นักท่องเที่ยวปีนี้เนี่ย
อืม
ดูมาไทยกันน้อยมากเลยนะครับ คือส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเงินบาทมันแข็งค่ามานานแล้วนะครับ มาสักพักแล้ว เงินบาทเนี่ยกว่ามันจะส่งผลเรื่องการท่องเที่ยวมันก็อาจจะเห็นผลสักแบบ 6 เดือน 9 เดือนอะไรเงี้ย เพราะว่าคนจะวางแผนเที่ยวเนาะ ถ้าสมมุติจองตั๋วไปแล้วอะไรแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะมาเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเห็นผลแล้วว่าไอ้เงินบาทที่มันแข็งค่าขึ้นมากๆตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ย พอเริ่มเข้าสู่ช่วงท้ายปีนะครับ ตอนนี้ก็ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยมันยังไม่ได้หดตัวอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า ไม่โตเนาะ การที่ไม่โตเนี่ยตอนนี้ก็มันเลยทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยขาด เครื่องยนต์หมดเลย เพราะว่าปีก่อนๆเนี่ย ภาคการผลิตก็อ่อนแออยู่แล้ว เหมือนจะเริ่มฟื้นขึ้นมาได้ แต่มันก็ฟื้นด้วยปัจจัยเฉพาะตัว อย่างเรื่องของการ front load order เพื่อที่จะส่งออกสินค้าไปให้ได้มากที่สุดก่อนที่เราจะโดน tariff จากอเมริกานะครับ ทีนี้ถ้ามาดูเป็นรายอุตสาหกรรมเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ยิ่งน่าเป็นห่วงหนักในเฉพาะบางกลุ่มอุตสาหกรรมในภาพด้านล่างนี้นะครับ Food and Beverage นะครับ การผลิตอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ย ตรงนี้เป็นสัดส่วนที่ใหญ่ มากๆนะครับของทั้ง อุตสาหกรรมไทยเนี่ยคิดเป็นกว่า 20% นะครับ
อืม
ในขณะที่ภาครถยนต์เนี่ยก็อ่อนแออยู่แล้วนะครับก็ยังอ่อนแออยู่ตอนนี้ก็ยังหดตัวสัก -8% นะครับส่วนภาคอื่นๆเนี่ยเราก็ดูไล่มาเรียงกันมาเลยนะครับฝั่งปิโตรเลียม chemical พลาสติกการก่อสร้างใดๆเนี่ยอยู่ในทิศทางการหดตัวแบบปีต่อปีเนี่ยเกือบทั้งหมดตอนนี้จะมีดีหน่อยนะครับก็คือภาคการผลิตตัวฮาร์ดดิสก์นะครับแต่ว่ามันก็เป็นสัดส่วนที่เล็กมากนะแค่ประมาณ 4% นะครับการเติบโตขึ้นมา year on year สักเกือบ 20% เนี่ยก็เลยจะดูไม่ได้ช่วยภาพรวมภาพใหญ่เท่าไหร่นักแล้วก็สาเหตุที่มันโตสูงๆขึ้นมาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็ฐานต่ำนะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมันกลายเป็นผลของฐานซะเยอะเลยฮะมันกลายเป็นว่าเราไม่ได้โต ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างที่ควรจะเป็นนะมันกลายเป็นว่าโตแล้วก็พอปีหนึ่งมันโตน้อยนะมันได้ฐานต่ำปีถัดไปมันตัวเลขมันก็ดีขึ้นมาแทนอย่างเงี้ยในขณะที่พอปีนึงมันดีมากๆแล้วเนี่ยปีถัดไปมัน
มันก็จะไม่ดี
ก็จะไม่ดีนะครับมันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้โตแบบดีขึ้นไปเรื่อยๆแทนนะครับตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นค่อนข้างเสมอตัวไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนอันเนี้ยตะกี้เป็นภาคการผลิตในประเทศไปแล้วเราลองมาดูอุปสงค์จากภายนอกนะครับเรื่องของการส่งออกกับการท่องเที่ยวกันบ้างก็จะเห็นภาพนะครับว่า
ค่ะ
ไม่ได้ดีกว่ากันเท่าไหร่จะเห็นในด้านขวานะครับภาพขวาบนเนี่ยการส่งออกนะครับ year on year เนี่ยจากที่ก่อนหน้านี้มันเติบโตสูง10กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม 10-15% จากการที่เราเร่งส่งออกไปอเมริกาเยอะเนี่ยตอนนี้ลดลงมาเหลือแค่ 5% ละ แล้ว 5% เนี่ยจริงๆก็เป็นผลของทองคำพอสมควรด้วยนะครับถ้าตัดผลของทองออกไปเนี่ยเหลือแค่ประมาณสักไม่ถึง 3-4% เท่านั้นเองด้วยนะครับ ดังนั้นระยะต่อไปเนี่ยการส่งออกปลายปีเนี่ยช่วงไตรมาส 4 ก็มีโอกาสที่จะติดลบนะครับเพราะว่ามันถูกฟอนต์รันไปอยู่ช่วงต้นปีกันหมดแล้วในขณะที่การท่องเที่ยวนะครับภาพซ้ายล่างก็จะเห็นว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาไทยนะครับสักเกือบๆ 2,600,000 คนเนาะก็จะเห็นว่าอย่างน้อยเนี่ยมันไม่หดตัวนะครับแต่ว่ามันไม่โตแล้วนะครับภาพตัวเส้นสีน้ำเงินภาพด้านซ้ายล่างเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเคยเติบโตอยู่ช่วงระหว่างปี 2023 ไป 2024 เนี่ยแต่ตอนนี้พอเข้าปี 2025 มาเนี่ยนักท่องเที่ยวหลักๆเลยนะครับจากจีนเนี่ย มีแค่เดือนมกราเดือนเดียวนะครับที่สูงกว่าปีก่อนหน้าแต่ตั้งแต่กุมภาพันธ์ยาวมาจนถึงสิงหาคมเนี่ยต่ำกว่าทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็จะเห็นข่าวเนี่ยไปพูดคุยกันว่าไทยเนี่ยเหมือนกับเสียเสน่ห์ไปแล้วนะเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจีนเนี่ยไม่ใช่แล้วตอนนี้โดนเวียดนามแซงนะครับหรืออย่างญี่ปุ่นเนี่ยที่ใกล้ใกล้ๆจีนมาหน่อยแล้วก็2ประเทศเนี้ยเขาได้เปรียบไทยในเรื่องของ
ค่ะ
ความถูกของเรื่องของราคาค่าเงินด้วยนะครับเงินเวียดนามดองมันก็อ่อนมาเยอะนะครับในขณะที่เยนมันก็อ่อนมาหลายปีแล้วตอนนี้ไทยก็โดนทั้งเรื่องความปลอดภัยนะครับ ได้ยินว่าในโซเชียลจีนเนี่ย โหเล่นกันหนักมากเลยนะครับ เรื่องที่แบบโอ้คนจีนมาไทยแล้วถูกลักพาตัวไปทำแก๊ง scam แก๊ง call center อะไรเนี่ย ก็ทำให้คนจีนมีความรู้สึกกังวลนิดหนึ่งนะ
รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
ครับ จริงๆเราก็มองเห็นนะครับ เดี๋ยวนี้ไปเดินตามสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ night market ตลาดกลางคืนเลยเนี่ยแทบไม่เห็นคนจีนเลย น้อยลงกว่าเดิมเยอะมากนะครับ ก็สะท้อนเหมือนกันว่าเราเคยพึ่งพาอุปสงค์จากภายนอกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการส่งออกสินค้า หรือเรื่องของการเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มน่ากังวลแล้วว่าเมื่อภายนอกเขาอยากได้ของของเราน้อยลง หรือเขาอยากมาเที่ยวเราน้อยลงเนี่ย
น้อยลงอืม
มันก็ต้องกลับมาพึ่งอุปสงค์ภายในประเทศ ซึ่งก็ อาจจะไม่เพียงพอนะครับ ถ้าโดยสภาพนี้มองไปข้างหน้า อีกส่วนหนึ่งที่ก็น่าเป็นห่วงนะครับ แต่ว่าอันนี้มันต้องบอกว่ามาด้วยเรื่องของ ฤดูกาลซะเยอะนะครับ คือเรื่องของภาคการเกษตรนะครับ ตอนนี้รายได้เกษตรกรนะครับ เดือนล่าสุดเนี่ยหดตัวนะครับ สักประมาณ 12% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า แต่ก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งมันเป็นการหดตัวจากเรื่องของราคานะครับ สินค้าเกษตรเนี่ยเป็น soft commodity นะครับ ราคามันผันผวนตามฤดูกาลมาก มันควบคุมไม่ได้นะครับ ดังนั้นปีนี้ที่ผลการผลิตมันอาจจะออกมาเยอะนะครับฝนตกเยอะ
อืม
หลายๆพืชพันธุ์เนี่ยออกมาเยอะแต่คุณภาพไม่ค่อยดีนะครับ น้ำเยอะเกิน ก็ทำให้ราคามันตกลงมาซะเยอะนะครับ จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดู production นะครับ หรือปริมาณพืชผลที่ปลูกกันออกมาได้เนี่ย มันทรงๆตัวจากปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าราคาเนี่ยมันถูกลงสักเกือบ 10% year on year นะครับ เราก็จะเห็นปีนี้ผลไม้ราคาจะถูกลงกว่าปีที่แล้วพอสมควรเนาะ
อืม
แต่อันนี้ก็เลยเข้ามาหนักอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคบริการเนี่ยก็โดนกระทบจากการที่ท่องเที่ยวชะลอ ภาคการผลิตนะครับ ก็ออเดอร์ล่วงหน้ามันหมดไปแล้ว ตอนนี้มันก็เข้าสู่ช่วงที่ออเดอร์เริ่มต่ำแล้วช่วงท้ายปีนะครับ ตอนนี้มันก็ได้รับผลกระทบ ทั้งบริการทั้งการผลิตมาที่ภาคการเกษตรก็เจอราคาพืชผลผลิตตกต่ำอีกนะครับ ก็เลยมองไปว่าโอ้โหปลายปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยนี่
ค่ะ
ไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมาจับตาดูทั้งเรื่องของรัฐบาลนะครับ เรื่องของธนาคารกลางว่าตอนนี้มีนโยบายอะไรที่จะออกมาช่วยได้เนี่ยก็น่าจะต้องผลักออกมาให้ได้มากที่สุดนะ แม้ว่าจะเป็นรัฐบาลอายุสั้นๆก็ตามเนาะ
จริงๆรัฐบาลเห็นบอกว่าในฝั่งของธนาคารแบบว่าธนาคารกลางเนี่ยเขามีในส่วนของตัวเหมือนกับออกมาแทรกแซงค่าเงินบาทแข็งค่าอันนี้พี่ทัศน์คิดว่าเขาช่วยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
เราแทรกแซงมากไม่ได้ครับ คือถ้าเราแทรกแซงมากเกินไปเนี่ย เราจะโดนแบ็คลิสต์จากอเมริกาฮะ โดยเฉพาะทรัมป์คือเขาจะมีหลักการอยู่เลยนะครับ จากของสหรัฐเนี่ย เขาจะมีแบบสัก3ข้อที่บอกว่าประเทศเนี้ย ถ้าสมมุติเข้าเกณฑ์3ข้อหมดเนี่ย กำลังเข้าข่ายว่าคุณแทรกแซงค่าเงินตัวเองอย่างไม่เป็นธรรมละ ตรงนี้อาจจะนำไปสู่การที่อเมริกาเขาจะมาคว่ำบาตรแบ็คลิสต์ตั้งค่าโทษอะไรกับเรา ซึ่งเท่าที่จำได้ตอนนี้ไทยเราเนี่ย โดนเกือบครบ3ข้อแล้วนะครับมันมีความเสี่ยงอยู่ว่าถ้าเรามาเข้าไปแทรกแซงอะไรมากกว่านี้เนี่ยเราอาจจะโดนหนักคือส่วนหนึ่งที่เราโดนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การแทรกแซงโดยตรงนะครับแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเรามี reserve หรือเงินสำรองที่เป็นดอลลาร์เนี่ย ค่อนข้างเยอะมากเมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจของเราเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ย
อืม
เราเนี่ยในประเทศเราเนี่ยเราอาจจะมองว่าอ๋อก็เรามีไว้เพื่อความปลอดภัยไงเราอยากมีเงินดอลลาร์เก็บไว้เพื่อเป็น back ให้กับตัวเศรษฐกิจไทยกับตัวค่าเงินบาทของเราเนาะเราค่อนข้างเป็นอนุรักษ์นิยมค่อนข้าง conservative อยากเน้นความปลอดภัยเลยเก็บเงินดอลลาร์เยอะแต่อเมริกาเขาไม่ได้มองอย่างนั้นนะอเมริกาเขามองว่าก็คุณซื้อดอลลาร์เยอะขนาดเนี้ย ค่ามันทำให้ค่าเงินเนี่ย มันเบี่ยงนะครับมันไม่เป็นไปตามธรรมชาตินะครับแล้วพอมันมีดอลลาร์เยอะเนี่ย
อืม
คุณสามารถทำการซื้อขายคืออยากให้ค่าเงินตัวเองอ่อนก็ซื้อดอลลาร์เพิ่มเยอะอยากให้เงินแข็งก็ขายดอลลาร์ออกอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรียกว่าเป็น ชุด Data ที่เหมือนกับจะบ่งชี้ไปว่าประเทศเนี้ยอาจจะมีความ active ในการพยายามแทรกแซงค่าเงินตัวเองสูงนะครับไทยเราเนี่ยโดนเพ่งเล็งตรงเรื่องนี้อยู่แล้วถ้าเราจะไปทำมาตรการอะไรแบบออกหน้าออกตาสูงมากกว่านี้ มีโอกาสที่มันอาจจะได้ผลลบมากกว่าผลดีนะครับเราก็เลยจะเห็นว่าธนาคารกลางเนี่ย ตั้งใจหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดเรื่องค่าเงินมาตลอดนะครับเวลาโดนถามก็จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เป้าหมายของธนาคารกลางมันไม่ใช่ goal มันไม่ใช่ objective อะไรของเราแต่ว่าเขามีทีมเขามีแผนกที่ดูแลเรื่องของค่าเงินแลกเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับแต่หลักๆเนี่ยเราก็ต้องบอกว่ามันต้องปล่อยให้เป็นตลาดเป็นคนกำหนดเนาะมันธนาคารกลางมันจะแทรกแซงได้ไม่มากนักนะครับมันไม่ยั่งยืนหรอกคือจริงๆปัญหาใหญ่ตอนนี้ที่ คนไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงมันคือพวกเงินเทาที่เข้าไทยมาจำนวนมหาศาลไตรมาสละหลายหมื่นหลายแสนล้านมากกว่าซึ่งตรงเนี้ยพอมันเป็นปัญหาที่ แก้ไม่ได้แล้วก็จับมือดมไม่ได้นะครับไม่รู้จะไปแก้ใครเขาก็ต้องไปมองหา แพะอะไรที่เราสามารถพอจะ <laughs> จับมาเอามาพูดได้ว่าตรงนี้มันผิดอย่างเช่นทองคำอย่างเงี้ย
อืม
คือเราก็ส่งออกทองคำมานานแล้วเราก็เป็นประเทศส่งออกทองคำมานานแล้วใช่ไหมราคาทองคำขึ้นเราก็ส่งออกทองคำเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ส่งผลกระทบเงินบาทแข็งเนี่ยแต่ถามว่ามันก็เป็นปัจจัยที่ก็อยู่กับประเทศไทยมานานเป็น10ปีแล้วแต่ว่าไอ้เงินเทาที่มันเพิ่มขึ้นมาใน 2-3 ปีให้หลังเนี่ย มันจับไม่ได้ไงว่ามันมาจากไหนมันเป็นใครมันทำไงเนี่ยเราก็พอมันจับไม่ได้ปุ๊บก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเราก็เลยต้องไปพูดถึงเรื่องอะไรที่มันแบบอาจจะส่งผลหรือไม่ส่งผลแต่มันพอจะจับต้องจับดมได้มากกว่านะครับ
อืม